แงไหมหรือวุ่นวายไหมยังไงบ้าง
ไม่งอแงค่ะ ดูเขาตื่นเต้นอยากขึ้นเวทีมากจริงๆยังไม่ถึงคิวนะคะ แต่ขึ้นมาก่อนค่ะ ขึ้นมาก่อน
เออ
แถมค่ะ
เอ่ออันแม่ไหม
ก็อารมณ์ดีนะ เป็นจังหวะ ถ้าเขาไม่หิวไม่ง่วงก็อารมณ์ดีตลอดค่ะ
อันนี้เป็นการจ้างคู่หรือเปล่าคะหรือว่าแถมมาน้องเลยล่ะ
แพ็คคู่ค่ะวันนี้
อ่าแต่
เห็นน้องพูดได้หลายคำแล้ว
เขาพูดได้เยอะเลยค่ะ เขาพูดเยอะเยอะเลยล่ะ
อืม
เข้าแล้วค่ะ เข้าแล้ว จะจบปีแรกแล้ว
อ๋อ
เตรียมอนุบาล
เรียนมัน
รับทราบแพ็คคู่นี้ค่าตัวเท่าเดิมไหมครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะ
ค่าตัวสองเท่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีอัพไหม อ่า
ฮะ
ค่าตัวสองเท่า
ไม่รู้อันนี้ ไม่รู้ค่ะ
ตอนนี้ต้อง
ช่วงหน้าร้อน summer แล้วค่ะจะมีถ่ายแบบครอบครัวอีกไหมเอ่ยสำหรับปีนี้
ไม่รู้ก็ยังนะคะ
มีติดต่อมาไหมคะพี่พอลล่า
ไม่รู้ว่ามีมานิดนึงแต่ยังไม่ได้สรุปอะไรค่ะ
ช่วงนี้ต้องบินไปบินมาบ่อยไหมคะหรือว่า
ถูกต้องช่วงนี้คุณพ่อบินค่ะไลลาเรียนอยู่แต่ว่าใกล้จะปิดเทอมแล้ว ก็คงเริ่มบินกันใหม่แล้วค่ะ
พี่พอลล่ามีโปรแกรมแบบส่งน้องไป summer หรืออะไรที่ต่างประเทศไหมเอ่ย
summer เราไปเที่ยวกันดีกว่า
อ่า
น้องเรียนตลอด summer เราขอไปเที่ยวกับมามีกับ daddy
เพราะอย่างภาษาคุณพ่อคุณแม่ก็คุยกับน้องตลอดแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แต่น้องเริ่มพูดเยอะขึ้นแล้วจะมีแบบรับงานให้น้องเพิ่มอะไรอย่างงี้มั้ย
โอ้ก็คงไม่อะไรมากมายหรอกก็มานี้แหละค่ะ
มีละครติดต่อมาบ้างไหมคะพี่
ให้น้องหรือพล่าคะ
อ่าของ
อ่า
ของน้องของน้องด้วย
ของน้องคงยังเด็กเกินไปค่ะ คงยากมากที่จะให้ทำอะไร ตอนนี้แล้วแต่อารมณ์ของเขามาก
ตอนนี้ยัง ไม่มีที่แบบรับไว้แล้วอะไรอย่างงี้
ต่อมาไหมคะ
ๆของน้องค่ะไม่
ไม่มีเลย
เห็นบอกว่าพี่โอปอเขาจองตัวน้องไลลาไว้แบบงานแต่งงานเขาอะไรอย่างงี้
ถูกต้องค่ะมีจองแล้วฝึกทุกวันเลยไลลาเขามาอะไรแล้วต้องถามว่ามาทำอะไรคะ ให้เท่าไหร่คะ ฝึกอยู่ค่ะฝึกอยู่
ตัวน้องไปกั้นประตูเงินประตูทอง
ถูกต้องค่ะเป็นคนประตูแรกเลยค่ะด่านยากสุด
ค่าตัวเท่าไหร่คะอย่างนี้
ต้องเดี๋ยวต้องไปปรึกษากับไลลาเลยค่ะ
หนักหน่อยไหมคะ
คงค่ะคงยากคงไม่ให้ผ่านง่ายๆค่ะ
เป็นประตูที่เรียกว่ากระเป๋าหนักที่สุดเลยไหมคะ
ค่ะ
พัฒนาการน้องเขาเป็นไงบ้างคะชอบอะไรเป็นพิเศษ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้กำลังชอบทำทุกอย่างเองหมดเลย ชอบเล่นเป็นคุณครูชอบ เป็นเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
อืมเหมือนน้องไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยกลัวคนกลัวกล้องเลยนะคะ
ไม่ค่อยเขาค่อนข้างอยู่กับพระตลอดเหมือนไปไหนก็ไปด้วยกันเขาก็เลยเหมือนชินที่จะเจอคนทำนู่นทำนี่เดินทางนี่เป็นเรื่องปกติเลย
เขาไม่ถามค่ะว่าทำไมคุณแม่ต้องมีแบบว่าคนมาถ่ายรูปหรืออะไรเยอะแยะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขายังไม่ถึงขั้นถามนะคะแต่เดี๋ยวนี้เขาตอบได้ว่าอยากถ่ายไหมเพราะคนจะแบบ ไล่แล้วถ่ายรูปบางทีเขาก็จะถ่ายบางทีเขาไม่ค่ะ <laughs> อ้าว อันนี้ดิวกันเองนะคะ
มีแม่แอบ acting อยู่คนเดียวเลย
มีค่ะถ้าเห็นคนถ่ายอยู่บางทีก็เดินเข้าไปถ่ายด้วยอันนี้แล้วแต่อารมณ์ของชีเลยค่ะ
ก็มีแวว
พ่อห่วง
คุณพ่อห่วงไม่ห่วงมากค่ะ
อืม
ห่วง
เขาห่วงยังไงเขาไม่แสดงแบบ
อันนี้
ถ้าเหมือนไปข้างนอกแล้วก็คนมาลุมเยอะหรืออะไรเนี้ยคือทุกอย่างคือลูกสาวอะค่ะเขาก็ต้องแบบเหมือนระวังดูลูกตลอดเวลาอ้าวไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้คือคุณพ่อห่วงเลยทำให้ยังไม่แบบรับงานอะไรเยอะแยะ
อ๋อไม่ได้ถึงขั้นอะไรแบบนั้นค่ะพ่อเขาก็ชอบดูนะ เขาก็โอเค
แต่พี่เอ็ดเวิร์ดโอเคเวลาที่น้องออกมาออกงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขาก็โอเคนะส่วนมากเขาก็ happy เลยแหละเขาก็สนุกดีถ้าเขาอยู่เขาก็จะมาดู
อืมค่ะ
อย่างงานพี่โอปอนี่น้องยังเด็กเกินไปกลัวไหมคะว่าแบบน้องก็จะแบบพลาดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเพราะว่าเขาโอเคเขาพร้อมมาก มาทำอะไรคะพร้อมมากค่ะ เขาชอบแล้วยิ่งต้องถือที่เป็นดอกไม้อะไรใช่ไหมคะก็ต้องชอบแน่นอนเพราะว่าเขาไม่ปล่อยอ่ะคงยากเลยแหละประตูแรก
พี่โอปอทาบทามไว้นานยัง
อะไรนะคะ
ทาบทามไว้นานยังพี่โอปอ
มาสักพักนึงแล้ว เจอหลายๆทุกครั้งฝึกฝึกนะฝึกนะ